ความมั่งคั่งคืออะไร วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของคำว่ามั่งคั่งนะครับ ว่าหมายถึงอะไร แล้วคำว่าร่ำรวยหรือรวยเนี่ยหมายถึงอะไรครับ เพราะหลายคนเนี่ยนิยมใช้คำนี้นะครับ เวลาไปไหว้พระก็ขอพรให้ร่ำให้รวยแบบนี้ แล้วคำว่าร่ำรวยมั่งคั่งเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วมีความหมายว่าอะไรนะครับ เพราะว่าหลายคนก็คงจะเป็นสิ่งที่ปรารถนาก็คือมีความร่ำรวยในการที่จะเลือกซื้อ เลือกหาสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยใช้เงินได้ เพราะว่าเราก็มีเงินจำกัดนะครับ จะซื้ออะไรก็ต้องคิด เพราะถ้าเกิดเรามีเงินมากๆ อยากซื้ออะไรอยากทำอะไรก็คงจะทำได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว แล้วคำว่ารวยนั้นหมายถึงว่าอะไรนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ลองมาเปิดที่พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 กันก่อนนะ คำว่ารวยแปลว่าได้มากครับ เช่น มีมาก รวยทรัพย์ รวยที่ดินนะครับ ส่วนคำว่าร่ำรวยนั้นหมายถึงอะไรนะ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูก่อนเลย ร่ำรวย ร่ำรวยหมายถึงรวยมากนะครับ ก็คือ รุ่มรวยหรือรวยรุ่มนะ ร่ำรวยนะ คือพูดง่ายๆคือถ้า รวยธรรมดาก็คือมีมาก แต่ถ้าร่ำรวยแสดงว่ารวยมากนั่นเองครับ เสร็จแล้วคำว่ามั่งคั่งล่ะ แปลว่าอะไรนะ เรามาดูใน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานก่อนนะครับ คำว่ามั่งคั่งก็คือมีทรัพย์มากมาย มีทรัพย์ล้นเหลือ มีทรัพย์มาก อันนี้ก็คือคำว่ามั่งคั่งนะ เมื่อกี้คือสรุปง่ายๆคือคำว่ารวยเนี่ยก็คือมีมาก ร่ำรวยก็มีมากมายเหมือนกัน คำว่ามั่งคั่งตามพจนานุกรมก็หมายความว่า มีทรัพย์มากมาย มีทรัพย์ล้นเหลือ มีทรัพย์มากเช่นเดียวกัน ก็จริงๆความหมายของสามคำเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าคำว่ามั่งคั่งนะครับ ถ้ามองในเชิงของการเงินนะ ความมั่งคั่งคือเงินที่เหลืออยู่ หลังจากที่เรานำทรัพย์สินทั้งหมดนะ ลบด้วยหนี้สินแล้ว ถ้ามีทรัพย์สินสุทธิมากเท่าไหร่ ก็ถือว่ามีความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นเท่านั้นนั่นแหละครับ อันนี้พูดถึงเรื่องภาคการเงินนะ คราวนี้คือเรามาดูว่าถ้าเกิดความเห็นของผมคิดว่าคำว่ารวยเนี่ยหมายถึง คำว่ามีมากนะ ก็คือรวยนั่นแหละ พูดง่ายๆคือคำว่ารวยเนี่ยมันไม่สามารถบอกว่าใน A รวยใน B รวยแล้วมาเปรียบเทียบกันนะได้ เพราะว่าความว่าร่ำรวยจริงๆมันก็อยู่ที่ตัวเราเองครับ สมมุติว่าใน A เป็นคนสมถะเลย ใช้เงินแค่เดือนละ 10,000 บาทนะครับ แต่เขาสามารถหาได้เดือนละ 15,000 เพราะฉะนั้นเขามีทุกเดือนเหลือเก็บเดือนละ 5,000 แล้วก็ไม่มีหนี้สินนะครับ มีบ้านมีรถมีทุกอย่างแล้วแบบเนี้ย อาจจะเรียกว่าเขารวยก็ได้นะ เงินเดือน 15,000 ก็รวยได้ เพราะว่าเป็นคนสมถะนะ ใช้ไม่เยอะ แล้วก็อาจจะปลูกผักปลูก พืชสวนครัวรับประทานเองนะ ใช้เงินแค่ 10,000 บาท แต่ว่ามีเงินเหลือในทุกๆเดือนเดือนละ 5,000 แตกต่างกับนาย B นะครับ นาย B เนี่ย มีรายได้เดือนละ 100,000 บาท แต่ใช้ไปเดือนละ 120,000 บาท ขาดทุนทุกเดือนเลย ติดลบทุกเดือนเดือนละ 20,000 นะ ก็อาจจะบอกว่านาย A รวย ทั้งๆที่นาย A เนี่ยมีเงินแค่ 15,000 ต่อเดือนรายได้ แต่นาย B จน เพราะนาย B เนี่ย มีรายได้ต้อง 100,000 บาทนะ แต่ใช้ไปถึง 120,000 บาท ขาดทุนทุกเดือน ติดลบทุกเดือนเดือนละ 20,000 ก็อาจจะบอกว่านาย A เป็นคนร่ำคนรวยก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขามีเงินเหลือใช้อ่ะในทุกๆเดือนเลย อันนี้บนสมมติฐานคือมีบ้านมีรถปกติแล้วนะ แต่ว่านาย A เนี่ยมีเงินเหลือในทุกๆเดือนเดือนละ 5,000 บาทนะ ในขณะที่นาย B มีเงินที่ต้องติดลบในทุกๆเดือนละ 20,000 เพราะว่าได้เดือนละ100,000 บาทแต่ใช้ไป 120,000 แบบนี้ก็อาจจะเรียกว่ารวยก็ได้นะ แต่จริงๆคำว่ารวยในที่นี้ถ้าตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานก็หมายความว่ามีมากนั่นแหละพูดง่ายๆถ้ามีอะไรมากก็เรียกว่ารวยนะ แต่ถ้าร่ำรวยก็มีมากๆนะพูดง่ายๆประมาณนี้ถึงว่าเรียกว่าร่ำรวย แต่ถ้าเกิดเป็นมั่งคั่งก็จะหมายถึงมีทรัพย์ล้นเหลือมีทรัพย์มากมีทรัพย์มากมายก็ได้ อันนี้คือความหมายตามพจนานุกรมนะครับ แต่ถ้าความหมายโดยทั่วไปเนี่ย คำว่ามั่งคั่งเขาจะวัดจากทรัพย์สินสุทธินะ โดยเอาทรัพย์สินทั้งหมดลบด้วยหนี้สินทั้งหมด เช่นเรามีเงินสด1ล้าน มีบ้านนะครับ แต่บ้านเนี่ยยังติดหนี้ธนาคารอยู่3ล้านอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเอาเงินสด1ล้านลบด้วยหนี้3ล้านก็ติดลบ2ล้านแบบนี้ทรัพย์สินสุทธิเราก็ยังติดลบอยู่ จะบอกว่าเรามี ทรัพย์สินมากมายล้นเหลือก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีความมั่งคั่งเยอะๆเนี่ยก็หมายความว่ามีทรัพย์สินสุทธิเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะโฟกัสเรื่องความมั่งคั่งคืออะไรดีกว่า เพราะว่าความมั่งคั่งฟังดูจะเข้าใจยากกว่านะ แต่ในมุมมองของผมเนี่ยครับ ผมคิดว่าคำว่ามั่งคั่งนั้นมันแตกต่างจากคำว่าร่ำรวยนะ ถ้ามองความมั่งคั่งนั้นเป็นเรื่องของการมีสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้นะครับ ที่เป็นรายได้เกิดจากที่เราไม่ต้องลงแรงลงเวลานะ เช่นเป็นรายได้ที่มาจากการฝากเงินธนาคารพันธบัตรหุ้นอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าที่ดินให้เช่านะครับ หรือว่าเงินที่ได้รับมาในรูปของดอกเบี้ย เงินปันผลค่าเช่านะครับ หรือว่าเงินลงทุนจากการทำธุรกิจที่เราไม่ต้องเข้าไปใช้เวลาใช้แรงงานในการหาเนี่ย ถ้าเรามีทรัพย์สิน พวกนี้เยอะๆนะครับ ก็จะเรียกว่าความมั่งคั่งก็ได้ เพราะว่าอะไรครับ ความมั่งคั่งก็คือมีอิสรภาพทางด้านการเงินนะ ก็คือมีรายได้ที่ไม่ต้องทำงาน เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายแล้วก็มากบางคือเท่ากับหรือมากกว่าค่าใช้จ่ายที่เรามีแบบเนี้ยแล้วก็ทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินนะมีอิสรภาพทางการเงินนั้นก็ทำให้เรามีเวลาแล้วก็มีเงิน เราก็สามารถใช้เวลาในการทำสิ่งที่เราอยากจะทำนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าความมั่งคั่งมันอาจจะไม่ได้จำกัดแค่เรื่องเงินก็ได้ ความมั่งคั่งอาจจะจำกัดเรื่องสมมติว่าผมมั่งคั่งมีอิสรภาพทางการเงินก็คือมีสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้ที่เราไม่ต้องทำงาน เช่น เงินปันผลดอกเบี้ยค่าเช่ารายได้จากการลงทุนต่างๆนะครับ ได้มาเพียงพอจนพอค่าใช้จ่ายแล้วมากกว่าค่าใช้จ่ายด้วย ก็เลยมีความมั่งคั่ง เมื่อมีความมั่งคั่งมีอิสรภาพทางการเงินร่วมด้วยเนี่ยก็ทำให้มีเวลา เมื่อมีเวลามีเงินก็สามารถไปทำอะไรก็ได้ฮะทำงานที่เราอยากจะทำซึ่งถ้าปัจจุบันเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ไม่อยากทำแล้วเบื่อ รู้สึกว่าต้องไปตอกบัตรก็สามารถออกมาเดินเล่นนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ นี่คืออิสรภาพทางการเงินนะ จริงๆแล้วความมั่งคั่งเนี่ยผมมองถึงรวมไปถึงเรื่องของ การมี ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ การมีสุขภาพที่ดีด้วย มันจะได้ครบถ้วนบริบูรณ์นะ เมื่อเรามีอิสรภาพทางการเงิน มีเงินเยอะ มีความมั่งคั่งแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปออกกำลังกายทำจิตให้สบายในทำในสิ่งที่เราต้องการนะ รวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าผมมองว่าความมั่งคั่งอาจจะไม่ใช่มองถ้ามองเรื่องการเงินนะ ก็อาจจะมองไปถึงเรื่องของ การมี สุขภาพที่ดีนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วในเทอมของการตีความเนี่ย ถ้าตีความตามหลักก็คือดูจากพจนานุกรมนะครับ แต่ถ้าเกิดตีความตามความเห็นเนี่ยผมก็คิดว่าความมั่งคั่งนั้นมันไม่ได้หมายความแค่มีทรัพย์มากมาย มีทรัพย์ล้นเหลือ มีทรัพย์มากนะ ถ้ามองในเชิงการเงินก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามองถึงภาพใหญ่นะ เป็นเรื่องของสุขภาพ ความสัมพันธ์นั้น ความมั่งคั่งก็ดูแล้วจะเป็นคำที่น่าสนใจกว่าคำว่ารวยหรือร่ำรวยนั่นเอง เพราะถ้ารวยก็คือมีมาก ร่ำรวยมีมากๆนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะเข้าใจคำว่า ความมั่งคั่งนั้นนะ ถ้าดูเรื่องของการเงินนั้นง่ายๆเลย นะ ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์นะ ก็ความมั่งคั่งก็คือเอาทรัพย์สินนั่นแหละ ทั้งหมดลบด้วยหนี้สินทั้งหมดก็คือเป็นทรัพย์สินสุทธิ ถ้าเป็นบวกมากๆก็คือมีความมั่งคั่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ ในความมั่งคั่งเนี่ยถ้าเกิดเป็นมีสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้ได้อีกเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ น่าสนใจทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินนะครับถ้าเรามีทรัพย์สินแต่ทรัพย์สินนั้นไม่สร้างรายได้เช่นมีรถอยู่เป็น10คันเลยแบบนี้แล้วรถคันละ10ล้านก็มูลค่า100ล้านแต่ในทุกๆปีเนี่ยมูลค่ามันก็ลดลงลดลงลดลงไปแตกต่างจากถ้าเรามีทรัพย์สินที่เป็นที่ดินในทำเลที่โอเคราคาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีแบบนี้นะครับนั่นก็คือความต่างในเรื่องของทรัพย์สินแล้วที่ดินที่มีก็ให้เขาเช่าอยู่ด้วยก็แถมมีเงินมาจากค่าเช่าอีก ถ้าเกิด มีความมั่งคั่งมากแล้วมีอิสรภาพทางการเงินด้วยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยแต่ถ้ามั่งคั่งเฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีอิสรภาพทางการเงินนะครับแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วดีที่สุดคือมีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็มีความมั่งคั่งแล้วเราก็ ใช้เวลาแล้วเงินที่มีในการไปทำสิ่งที่เราต้องการนะทำให้เรา ปลดล็อกจากสิ่งที่เราไม่อยากทำเลือกทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ก็ถือว่าทำให้มีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็ สามารถนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมตีความนั้นก็คือความมั่งคั่งก็คือมีสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้แบบ passive income นะครับคือเป็นรายได้ที่มาจากการที่ไม่ต้องลงแรงลงเวลานะเป็นรายได้จากเงินปันผลดอกเบี้ยค่าเช่าต่างๆพวกนี้แหละ ก็ถือว่าเป็น หลายๆคนก็คงปรารถนานะครับที่เราจะมีรายได้ที่เราไม่ต้องไปนั่งทำงานหรือเสียเวลาหรือว่าต้องลงแรง นะครับจะได้เอาเวลานั้นไปท่องเที่ยวทำในกิจกรรมที่เราอยากจะทำ เราอยากจะทำแล้วเรามีความสุขต่างๆนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนานะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับว่าคำว่ามั่งคั่งคืออะไร แล้วท่านผู้ฟังคิดว่าความมั่งคั่งคืออะไรครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ความมั่งคั่งคืออะไรสวัสดีครับ